เครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดลพบุรี เชื่อมร้อยสานพลัง ร่วมผลักดันนโยบายความมั่นคงทางอาหาร สู่ความยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา ผ่านเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็วันนี้นะครับทาง เครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดลพบุรีนะครับนำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรกาศักดิ์ได้ขันหมากนะครับได้จัดกิจกรรมที่สำคัญขึ้นมาอีกวันหนึ่งครับเป็นวันที่มีความสำคัญมากแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นของการขับเคลื่อนกระบวนการสมัชชาสุขภาพจังหวัดลพบุรี ในโอกาสนี้ก็คงจะขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าในการจัดงานวันนี้มีวัตถุประสงค์ที่มาอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ งานนี้นะครับก็โดยปกติเราจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดเป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้พิเศษหน่อยครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราจับประเด็นเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยด้านอาหาร ซึ่งเป็นไปตาม เป้าหมายของจังหวัดลพบุรีในสามเรื่องนะครับลพบุรีเมืองน่าอยู่ด้วยสิ่งแวดล้อมดี มีอาหารปลอดภัยแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ พอพูดถึงเรื่องการจับเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยนะครับเราก็ได้บทเรียน จากพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จาก โป่งธนูนะครับหรือเราเรียกกันว่าโป่งธนูโมเดล ซึ่งโป่งธนูเนี่ยได้ รับ พระราชดำรัสหรือพระราชดำริขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผมผู้คนรักกันซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่คนลพบุรีนะครับทั้งท่านผู้ว่าทั้งหัวหน้าส่วนทั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งคณะสงฆ์นะครับก็ได้ปรึกษากันว่าสมัชชาสุขภาพจังหวัดปีนี้ของเราเนี่ยควรจะมาทำเรื่องของการ เสริมสร้างความมั่นความมั่นคงและความปลอดภัยด้านอาหารโดยตั้งเป้าไว้อย่างท้าทายนะครับว่า คนลพบุรีเนี่ยภายใน สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะได้มีอาหารปลอดภัยบริโภคอย่างเพียงพอซึ่งต้นแบบสำคัญเนี่ยคือที่โป่งธนูโมเดลนะครับขออนุญาตให้ท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับโป่งธนูโมเดลก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเป็นเป็นความรักและความสามัคคีผมถือว่าเรื่องสุขภาพเป็นหลักชัยใหญ่ของ คนทั้งประเทศทั้งโลกก็ว่าได้หลักชัยเรื่องสุขภาพนี่ก็คือหนึ่งต้องอาหารที่ดีผักต้องปลอดภัยครับ
อันนี้ก็เป็นโป่งธนูโมเดลนะครับท่านทำจนกระทั่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราช อยู่ในพระเนตรพระกรรณท่านก็เสด็จพระราชดำเนินมามาดูแลมาเปิดนะครับรวมทั้ง ยู เอ็น ใช่ไหมครับสหประชาชาติก็มาดูแลเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ผมถือว่า เป็นการโชคดีของคนลพบุรีมากที่เรามีตัวอย่างที่ดีที่สุด ตัวอย่างที่ใครๆก็พูดถึงมากที่สุดอยู่ที่ลพบุรีของเรา เพราะฉะนั้นงานวันนี้เราเลยจัดโดยเชิญหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ พื้นที่ต่างๆที่ รับความคิดนี้ไปริเริ่มไปดำเนินการจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าออกดอกออกผลได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังยังต้องทำต่ออีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีทั้งระดับพื้นที่ระดับพชอคือระดับอำเภอ หน่วยงานระดับจังหวัดนะครับ แล้วก็หน่วยงานระดับศูนย์อนามัย ระดับเขตสุขภาพจนกระทั่งถึงหน่วยงานระดับนโยบายคือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ก็มา วัตถุประสงค์สำคัญคือทุกคนมาเพื่อแบ่งปันกัน มาเพื่อจะมาบอกว่าคิดอะไรทำอะไรประสบผลสำเร็จอะไร ติดขัดอะไรมีปัญหาอะไร ในขณะเดียวกันก็ เอามาแลกเปลี่ยนกัน คนนั้นติดขัดเรื่องนี้ คนนี้เก่งเรื่องนั้นก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกัน พอแลกเปลี่ยนกันเสร็จแล้วที่สำคัญคือทุกฝ่ายทุกคนที่มานี้จะได้เรียนรู้ เรียนรู้แล้วไปสู่การทำงาน สู่การสร้างสรรค์ พาลพบุรีของเราไปสู่เมืองแห่งความสุข ด้วย สิ่งแวดล้อมดี มีอาหารปลอดภัย และการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ให้ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรกษัตริย์เพชรกันหมากนะครับ ที่ได้ ขยายงานเรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารในนามของงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดลพบุรี เชื่อมร้อยและสานพลังภาคีเครือข่าย ในการสร้างเสริมความมั่นคงทางอาหาร สู่ความยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี จ่าสิบตรีหญิงกชพันธ์บัวอ่อนถ่ายภาพ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน